เนี่ยค่ะข้างหลังก็ปั่นป่วนเหมือนกันวันนี้ ปั่นป่วนพี่ทองทรัพย์ พี่ทองทรัพย์เมื่อกี้ไม่ให้พี่ทองทรัพย์ออกนอกกรงแล้วนะลูกออกมาเล่นข้างนอกแล้วนะแล้วพี่ทองทรัพย์เกเรกับน้องๆทำไมลูก ฮะ พี่ทองทรัพย์เกเรพี่ทองทรัพย์เข้ากรงก่อนนะลูกนะรู้ไหม รู้ไหมลูกคนเกเรต้องอยู่ในกรงนะลูกไหม แม่ไม่อยากให้พี่ทองทรัพย์อยู่ในกรงนะลูก รู้ไหมครับ รู้ไหมเราเนี่ย เคนตะก็กลัว เมื่อกี้ทั้งเคนตะทั้งพี่ทิวค่ะโดดพี่ซับแกล้ง เคนตะกลัวเหรอลูกเคนตะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เนี่ยค่ะ วุ่นวายกันปั่นป่วน ปั่นป่วน แม่กำไรทองกลัวไหมลูกฮะ แม่กำไรทองแบบนี้ก็ชอบออกมาอยู่โซนข้างหลัง พี่ทิวโดนแกล้งเหรอลูก พี่ทิวโดนแกล้งใช่ไหมลูกไม่เป็นไรนะลูกนะอยู่ด้วยกันรักกันนะลูก บางทีทองซับน้องเขาก็ชอบเล่นค่ะชอบเล่นแรงๆแล้วก็ชอบแบบวิ่งไล่น้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเด็กน้อยของเรา เดี๋ยวนี้เด็กน้อยเขาก็มาเล่นกับพี่ๆเขาค่ะหลุยละลูก อยู่โซนสวนหย่อมนี่จะสบายค่ะอากาศจะดี อากาศดี ส่วน คนสวยของเรา หนีขึ้นไปรับลมอยู่ข้างบน ช่วงจนถึง เช้าจนถึงช่วง สักบ่ายโมงค่ะบ่ายโมงบ่ายสอง โซนข้างหลังเนี่ยถึงจะมีแดด ถึงจะมีแดด แต่ช่วง เช้าเนี่ยค่ะ จะอากาศดีมาก วันนี้แม่เก็บล้างหมดเลย แล้วล้างพื้นล้างอะไรตลอดทุกวันก็จะพื้นเย็นค่ะเด็กๆก็จะชอบมานอนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มิวน้อยของเราก็จะมาเล่น ลิซ่าน้อย ส่วนลาเต้บางทีแม่กิ่งก็ขำน้องค่ะน้องจะมุดเข้ามุดออกมุดเข้ามุดออกข้างในบ้านทั้งตรงครัวข้างหลังค่ะ มุดเข้ามุดออกไปเล่นในข้างในพอเบื่อเล่นข้างในเสร็จก็มุดออกมา น้องจะทำอย่างเงี้ยตลอดค่ะ เพราะช่องมุดที่แม่กิ่งเคยบอกตรง ประตูครัวค่ะ อยู่กันให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะลูกนะ อย่าทะเลาะกันนะพวกเราเนี่ย สุดหล่อของเราหลุยเองครับ ว่าไงลูก สาวน้อยของแม่เนี่ยโอ้ย ส่วนทองกวาวค่ะทองกวาวน้องก็จะชอบอ้อนแม่กิ่งแล้วก็ชอบเอาหัว มามุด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 กับตัวแม่กิ่ง ความน่ารักแบบปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยค่ะ ของเด็กๆบ้านเราวันนี้ ไม่เอาลูกไม่เอาแม่ถ่ายคลิปอยู่ไม่เอาไม่เอาจะให้แม่อุ้มทองสุก จะให้แม่อุ้มให้ได้เลย จะให้แม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้มนะลูกนะ เนี่ยค่ะสวนหย่อมบ้านเราก็มีต้นไม้อยู่แค่นี้พอให้มันเห็นมีความเขียวชอุ่ม มันก็สามารถช่วยได้ทำให้ มีอากาศมีความเย็น ลงมาอยู่เหมือนกันค่ะ วันก่อนแม่กิ่งก็คึงสแลนให้เด็กๆตรงนี้ ส่วนข้างในก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็พัดลมมันก็จะเปิดตลอด ก็เลยโชคดีว่าบ้านแม่กิ่งก็จะไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ โอ้จะหอมแม่อยู่นี่แหละคนสวยเนี่ยฮะ คนสวยจะหอมแม่อยู่นี่แหละดูน้องเล่นสิลูก ดูน้องเล่นสิ ดูน้องเล่นสิลูก ดูน้องเล่นสิเนี่ยฮะ ฮะ